สบายดีสวัสดีนะพี่น้องฟังไทยและพี่น้องฟังเล่าเมื่อนี่เบากิต้าก็มาว่าเรื่องการท่องเที่ยวนะพี่น้องนะเป็นอย่างพี่น้องฟังไทยเขาจึงเลิกไปเที่ยวลล่านะพี่น้องนะเบวกิต้าก็หาขอมูลมาพอสมควรนะพี่น้องนะไปเบิ่งหลายๆเหตุการณ์ไปเบิ่งหลายๆซ่องมาเลยนะพี่น้องนะเบากิต้าก็มาว่าให้ฟังนะว่ามันเป็นย้อนอย่างนะเบากิต้าไปเบิ่งซองซองหนึ่งมาได้ข่าวว่าเออ หลายข่าวอยู่ดล้พี่น้องเนะอย่างนี้ว่ากองร้อนบ้านหรือว่าตำรวจบ้านนะพี่น้องรีดไถเงินพี่น้องคนไทยเนาะที่เขาไปเพิ่นไปท่องเที่ยวอยู่บ้านเฮ้าหานะ่ะนี่ก็คือประเด็นหนึ่งเนาะค่อยบอกนะเลิกเตศชานิสายเป็นนี้นะนักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวเขาก็อยากมาเที่ยวเนาะเงินเขาเขาก็ หามาเพื่อที่ได้เนาะเขาเขาเพืหวังจะมาทเที่ยวประเทศตัวเองเนาะแต่ว่ามาเห็ดเนี่ยมันเสื่อมเสียประเทศตัวเองเสื่อมเสียบ้านเมืองตัวเองมันเศร้าเห็ดนิสัยแบบนี้จะเอาไปมันก็บรดีรอกเงินนะสี่เอาไปอย่างเนาะการท่องเที่ยวนะเพิ่นมาเที่ยวเพื่อหาเงินมาให้เห่าอยู่แลว้วเข้าประเทศเห่าอยู่แลว้ว มาซื้อสินค้าห้างอยู่แล้วพ่อค้าแม่ค้าเขาก็ได้ขายข,ายของเนาะนักท่องเที่ยวเขามากมีเงินเลี่ยงซีบเลี้ยงขบครั่วเขาเนาะเลี้ยงขบครัวตัวเองเนาะเออแตเจ้าไปเหตุแบบนั้น,นมันเสื่อมเสียในเสื่อมเสียคนส่วนหลายเข้าใจบอแต่ส่วนน้อยเนาะส่วนน้อยอันนี้ใสมันม่นมยากดีเนาะอย่าเศร้าเศร้าอย่าไปเหตุแบบนั้นนะก่อนทุกก่อนมันสิโบมีผู้ใดเข้ามาเที่ยวประเทศตัวเองเนอะเห็นอยู่บ่ เกาหลีเหนือบ่มีคนที่เข้าไปเที่ยวเพราะว่าอย่างมันเป็นประเทศปิดเขาบ่ให้เข้าไปเงินมนร็ขาดรายได้จนเห็นบ่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไปก็ดีพอแห้งแล้ว่นไปซื้อสินค้าบ้านเฮาสร้างรายได้ให้ลูกเต้าพ่อค้ามาค้าบ้านเฮ้ามันดีสำหรับพี่น้องแม่นแบบพี่น้องคนเนาะฟังคอยชิว้าเด้ ค่อยกับในหน้าเป็นพี่น้องประชาสนคนเล่าวคือกันเนาะคอยยักเตือนว่าเศร้าเฮ็ดนิสัยแบบนี้ซะอย่าไปกูรีดเพิ่นเพิ่นมาเที่ยวเพิ่นก็อยักพักผ่อนคลายเพิ่นจะมาเที่ยวเพิ่นก็หาเงินนําเข้าประเทศเฮ้าเศรษฐกิจบ้านเฮ้ามันก็ชิได้ดีคืนมีนักท่องเที่ยวต่างชาติขามาเออประเทศเล่า ไปเที่ยวแล้วสบายใจมีความปลอดภัยเจ้าหน้าที่เพิ่นรักษาความปลอดภัยอย่างดีเนาะบ่มีการลูดบ่มีการไถเงินบ่มีการคูดหินเอาเงินเนาะแม่แล้ววะคือเจ้าแะละลูกเจ้าสมมติว่าลูกเจ้ามาเที่ยวประเทศไทยถ้าเจ้าหน้าที่ไทยเพิ่นเฮ็ดแบบนี้กับลูกเจ้าหลานน้ยเพิ่นสิบท้เจ้าสือเฮ็ดจังไหนจุ้เจ้าิบ่เคบเียดบ่สั่งบ่ซะแมนบ่ ่พระเจ้าสีให้ลูกเจ้ามาเที่ยวอีกอยู่บ่ซะถ้าพี่น้องฟังไทยเพิ่นเป็นคนแบบนี้เป็นคนแบบเหาอันนี้เว้าวเฉพาะพี่น้องบ้านข่อยเด้อพี่น้องเด้อคนล่าเมเว้าวเฉพาะคนบางกลุ่มนะที่มันบบหูอียังนะหวังแต่สิเอาเงินหวังแต่เอาผลประโยชน์คนเดียวนะเห็นแก่ได้เห็นแค่ตัวบ่เห็นแก่ส่วนร่วมอีังเลย ปานันมาถามว่าคือบ่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาบ่มีตัวโอเลสิมาเนาะไปเห็ดสิเขาแบบนั้นเนาะไปขูดหินเขาเนาะผู้ดใดสิเขามาเที่ยวเศรษฐกิจมันก็บ่บดีล่ะเงินบ่มีเข้ามากในประเทศเป็นหนี้เป็นสินอยู่แม่นลรอวะพี่น้องระชาส้นกับ,บ่มีรายได้เขามากจนเจือครอบครัวขาคร้องชีบกับแพงเจ้าคิดเบิ่งเน่ย สุดท้ายในทรงลูกหลานมาทำงานอยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นเป็นจังไดล่ะบอกว่าเรษฐกิตบอดีเรษฐกิจบดีบดีจังไดกะเจ้าไปทำลายมานะันน่ะขูดรีดเพิ่นเนาะเพิ่นไปเที่ยวตา่างชาติมาเที่ยวขูดรีดเอาเตัวเงินเนาะรถสามอก็คือกันสองหลอ3สามหลอ,อก็ย่าไปเอาร้ายนักทองเที่ยวนะฮู้ยุดอกคอยกระล่องขี่ไปแล้วไปหน่อยเดียวก็ สี 4, 50, นะ่หาสิบพันเนาะเอาวิสังก,กัตกระดอโอ้ยคนทํามาหากินคือกันเข้ามาเที่ยวก็อยากมาเที่ยวแบบสนุกสนานเนาะมาผ่อนคลายสมองมาผ่อนคลายจ,จิตใจเนาะหวังจะมาเที่ยวดีพอดีนักท่องเที่ยวอาจจะเป็นนักลงทุนพิ่นมาลงทุนในประเทศเฮาก็ได้พิ่นมาเบิ่งทิศท,ทางว่าทรัพยากรบ้านหฮาอากาศสภาพอากาศบ้านหฮามันเป็นจังไดน,นะ บางทีเ่เป็นนักลงทุนเนาะพนก็มาท่องเที่ยวมาดูประเทศเฮ้าเออมันนาลงทุนบ่เป็นจังไรเนาะพี่น้องฟังเล่าเนาะเป็นจังไรล่ะคนฟังเล่าต้อนรับดีโบนะเจ้าหน้าที่รักษาปลอดภัยดีโบนะนักลงทุนพิ่กมาพนกกอยังให้ไววใจได้เนาะประเทศเล่าเนาะเออมันเป็นประเทศที่ อุดมสมบูรณ์อยู่แล้วมีน้ำใจอยู่แล้วเฮากระข้วรรักษาน้ำใจเพิ่นไว้ในฐานะเฮาเป็นเจ้าภาพในบ้านในเมืองนะโมเมนต์เพิ่นมาจิเปรีดไถเงินเพิน่งนะโกงอัตาค่าโดยสารโกงอตัตะเงินเพิน่เนะแล้วท่านี้มาถามนักท่องเที่ยวหายไปไหนหมด เอาเจ้าเห็ดใบนี้นะักท่องเที่ยวก็กหายไปหมดแล้วเขาจีม่าอย่างเนะาะเขาเข้าไปเที่ยวประเทศอื่นและที่มีความปลอดภัยที่มีความบริสุทธิ์บก,กอกบก,กงค่าลงค่าลถเนาะมาก็ต้อนรับอย่างดีเนาะประเทศอื่นเนาะเขาก็ต้อนรับอย่างดีเขาก็พี่น้องฝั่งไทยก็เข,า,ขาไปเที่ยวเกาหลีญี่ปุน่นสิงคโปร์ปนเนแนวความปลอดภัยมันหลายแม่ละวะ อันนี้ไปบ้านเหาอันนี้ไปขูดรีดแต่เขาเขาก็บ่อยากมากแต่ว่าแมนความป่อยบอกพี่น้องเหาขวรศึกษาเบิ่งนี่ดีเอาผลประโยชน์ส่วนน้อยมาแลกกับส่วนหลายมันต่างกันเลพี่น้องไอเหาไปศึกษาใหม่เด้ออย่าเอาความที่ตัวเองโลภเอาแล้วเอามาเป็น ความเดือดร้อนให้คนส่วนมากนะโมอิตนบ่กพี่น้องคนล่าของเห้าทำมาหากินนะลัมบากตอนนี้นะเห็นออกมาบนหลายอยู่นะขาแรงวันหนึ่งแปดสิบบาทมันไปอยู่ได้เพวะสาวเล่าออกมาบอกว่าขาแรงแปดบาทยังมาล่างจานอยู่เมืองไทยเจ้าจะเห็นลูกหลานเจ้าไปแบบนี้บอกแม่นบอกคอยเว่า จะเข็นลูกหลานจากบ้านเมืองมาม,มาหางานเทศป้านนั่นบอกว่าโอ้ยนี่ไปทํางานนี่ตัวเงินค่าแรงหน่อยเนาะผู้ได้สิยูครบคัวหนึ่งมีคนหนึ่งหาเงินเนาะเงินเดือนแค่ล้านกว่าบะล้านล้านกีบเนาะมันสิไปอยู่จังใดมีพอมีเม่ต้องให้ดูแลเนาะมีค่าใช้ใจ่ายอย่างอื่นเนาะ ยิงน้าหน้าเนี่ยต้องเห็ดให้เห็ดหน้าซื้อน้ำมันน้ำมันกับแพงไปซื้อลิตรหนึ่งหาซิฟพันกีปนี่ไถหน้าบพพอถ่ายเนาะแม่เราปะเจ้าก็ต้องฟื้นฟูเศรษฐกิจเจ้าให้มั่นดีเอานักท่องเที่ยวเข้าไปเลหลายเห็ดให้เพิินไว้ว่างใจรักษาความปลอดภัยให้เพิินโมเมนไปนรีดไถเพิินในฐานะเขาเป็นเจ้าภาพเขาก็ต้องดูแลความปลอดภัยให้เพิิน สร้างความมั่นใจให้แก่ประเทศตัวเองหวังพี่น้องมาเที่ยวเนาะพี่น้องฟังไทยมาเที่ยวเฮาก็หวังขายสินค้าให้เพิ่นให้พ่อข้าแม่ค้ามีรายได้ไปจุนเจือครอบครัวเฮา,าลูกเต้าเฮาเขากระโบนัยมาทํางานอยู่ประเทศไทยแต่เฮามีเงินอยู่ในประเทศมีเงินอยู่ในครอบครัวมีพ่ออยู่พ่อกินเนะาะไฟสอยากมากม่นความคอยบอละแม่นบ่พี่น้องนะ คอยกรครึกกันแลวแต่บ้านเมืองคอยจเจริญหุงเฮืองพัฒนามีงานเืยคอยเฮ็ด่อยกับผมาเลยแต่มีบางคนเขามาคอมเมนต์คอยบอกว่าโอ้ยบักขายซาดอ๋อมานิ่นท่าประเทศตัวเองโมเมนต์คอยนิ่นท่าคอยมาว่าให้ฟังเจ้าฮะอยู่แต่ในบ้านอยู่แต่ในอยู่ในเฮือน เจ้าอย่าดักด่านอยู่ในหื่ออะไเจ้าออกมาเบิงในโลกข้างนอกเนี่ยว่ามันพัฒนาไปฮอดใสแล้วโลก AI โลกอะไรอะ่ะมันพัฒนาไปเยอะออกมาเบิงบ้านเพิ่นเมืองพีเพเน่บ้านพี่น้องข้างคางเพเน่เงยหัวออกจากตีนขนไดขึ้นมาเบิงบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นเนี่ยว่ามันจะเลื่อนชําใด สิออกไปแต่ให้แต่หน้านะบอหาเก็บพักเก็บยาเมื่อกี้เรามาคอมเมนต์ด่าคอยบอกโอ้ยมาด่าถึงพ่อถึงแม่คอยพ่อแม่เขาไปเห็ดอีอย่างเส็จ้จคอยกับฐานะพี่น้องประส,สาสนคนเล่าคือกันคอยบ่มีซิทชี่ว่าเลือวา ่อยกเกษียภาสีคือกันได้แม่ค่อยโ่เสียคอยมาทํางานอยู่นี่ขเขาเกษียภาพสีคือการส่งเงินมาให้พ่อแม่คอย,ขอยเขาเกษียภาสีคือกันคนลม่มคนตายเขาเกษียภาพสีคือการเสียค่าศพค่าอะไรเหมือนกันเจ้ามาว่าบบนี้จะบวทึกเจ้าดีพ่อละื่าเจ้ามาว่าจะคนอื่นมาว่าถึงพ่อแม่คอย,ยฝากคนคอมเมนต์หน่เด้อคิดดีๆก่อนกอนสิวเฮี้ยนให้มันจบ สูงก่อนชิมาวา้าเฮียนเจ้าเฮียนมาได้สำนีบ่คนเฮ้านิสัยมันเปลี่ยนได้แต่สันดานมันเปลี่ยนม่ได้ได้พี่น้องนะวาชิวาวนะเฮ้าควรออกมาเปิดบึงโลกภายนอกได้แล้วสมัยนี้มันไปหอดใสแล้วรถไฟอ่ะนั่งรถไฟล่าค่ะไปเที่ยวเบอ่งเจ้าอยวฮู้มันจะเลิศสำหีแล้วก็มาเมืองไทย ไปหลายประเทศน่ะไปเที่ยวเบ่งว่ามันจะเลินสำไหนคนที่เขามาเที่ยวนี่มุมอมองของเขาไม่ได้คือเฮาบม่ได้คือคนที่ดักดานอยู่ในบ้านในเฮือนเนาะเขาไปเที่ยวเขาเห็นสภาพบ้านเมืองคนอื่นมันดีสำไหคขนาดขอยมาเนี่ยโอ้บ้านเมืองเขายังดีสิตายเดีย๋ยวมาคือมากสิม,มุนนะ่ะนั่งรถสองแถว ไปทำงานไปไก่มหาไกนะ่เนาะกว่าสี่หอดสี่หาสมองกับบ่ฮอดเจ้าคิดดีๆเนาะเออแล้วอย่ามาถามว่านักท่องเที่ยวพี่น้องไทยไปทังไหนคือบ่ามาเที่ยวประเทศเฮ้าคือบ่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติข้ามาก็คือค่อยเว้าแหละถ้าอยากให้เขาเข้ามาสร้างความมั่นใจให้เขาสร้างความปลอดภัยให้เขาอย่าไปขูดฮีดเขา เงินเขามาเที่ยวเขาก็อยากเที่ยวให้มันพออใจให้มันสบายใจอยากมาเที่ยวเพื่อความปลอดภัยไม่ใช่จะมาขูดฮีดไถเอาเงินเขาอีกอย่างกองหลอนบ้านเห้าอย่าไปอย่าไปเฮ็ดเอาปานนั่นบอกว่ายักมีเกียรติมีศักดิ์ศรีถ้าไปเฮ็ดแบบนี้มันจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีบ่อนใดแม่นบอกพี่น้องแม่นบอกครับผม ไปไถเงินเอาไถเงินพี่น้องคนไทยเนี่ยมีเกียรติมีศักดิ์ศรบบนไหนพ่อออกมาว่าวัดคนบ้านเฮ้ามีเกียรติมีศักดิ์รีคอยว่าไปไถเอาเงินเขาเนี่ยบ่มีเกียรติมีศักดิ์สิแน่แห้งเสียศักดิ์รีไปหนาออกมาข่าวทุกทุทุพี่น้องฝั่งไทยไปเที่ยวฝั่งเล่าถูกไถเงินถูกบีบเอาเงินเนี่ยเสียบ่เสียประเทศตัวเองเสียภาพพน ท่องเที่ยวมันดังไปทั่วโลกอะ่ะต่งางชาติเขาก็เข้ามามาดูกันอเออเห็นไหมฝรั่งเขาเข้ามาที่เขาลงคลิปเขาบอกว่ามาเที่ยวเราสุกโปกมากขยงขยะอยู่ในป้ายรถเมล์นยคนเราควรมีวินยัยกินแล้วก็ต้องเก็บทิ้งถังขยะหรือว่าก็ใส่ถุงยางถ้ามันบม่มีที่ทิมแท้ๆนะ่ะ เก็บใส่กระเป๋าสะพายตัวเองแล้วก็เอาไปทิ่มที่ถังขยะปัญญาซื้อกินก็ซื้อกินได้แต่มีปัญญาทิ้งขยะเลยทิ้งสะทายมันทําให้เสื่อมเสียพศภาพมันไม่ดูสะอาดงามตาเลยควรคิดแล้วควรเป็นแบบอย่างที่ดีให้ลูกหลานแล้วแล้วจะลูกหลานเขาเกิดมาที่หลังเขาเห็น ผู้ใหญ่ทำเขาก็ททำตามกรรมเด็กนะมันจะมีวินยัยมีวินัยยังไงถ้าไม่ทำตามเราต้องดัดนิสัยตั้งแต่เด็กต้องเอาให้ตั้งแต่เด็กสอนลูกสอนหลานอย่าให้มีความเกลียดชังสอนลูกสอนหลานให้มีการพัฒนาสมองในทางที่ดีไม่ใช่จะสอนลูกสอนหลานแล้ให้มาเอาภาคอีสานของเมืองไทยนะให้มาเอา พระแก้วมรกตนะเป็นของเราถ้ามันเป็นของเราอะยังไงมันก็เป็นของเราเหมือนเดิมถ้ามันเป็นของพี่น้องฝั่งไทยมันก็คือของพี่น้องฝั่งไทยเราไม่มีสิทธิ์จะมาเอาของเขาไม่มีสิทธิ์จะมาพูดลอยๆว่าเออเป็นของเฮานะภาคอีสานนะถ้าถามพี่น้องภาคอีสานคนไทยหรือว่าเขาอยากมาอยู่ฝั่งเาาอะควรถามภาษาส้สนส่วนใหญ่ส่วนถามพี่น้องฝั่งไทยนะว่าเขาอยากมาบเ่ เจ้าว้าลอยๆเจ้ากับผู้ใหญ่พ่อแห้งแล้วสิมาเว้าไปนี่มันบ่ได้เรื่องเ้อพี่น้องเ้อคือเน้นแท้ช่วงนี้ว่าเรื่องการท่องเที่ยวนะคนนมาเว้าโอ้ยบ่มีท่องเที่ยวมาบ่มีก็คือคอยเวา้าวอะเศร้าซะอย่าเหตุนิสัยแบบนั้นมันเทศในเสื่อมเสียประเทศเฮาเสื่อมเสียภาพพจน์อย่างแห้งอีกอย่างอะถ้ามีนักท่องเที่ยวก้าไปก็คือเว้าวละ มีงานให้พี่น้องเอาเฮ็ดมีงานให้ลูกหลานเฮ็ดเออเป็นไกดเป็นอะไรมีสินค้ามาขายพี่น้องลูกเต้าเอาพงเอาผักมาขายมีร้านค้าขายิจ,จาก,การขายดีเออเสริมสร้างเศรษฐกิจเราให้มันแข็งแข่งเงินมันก็แข็งค่าขึ้นมาแล้วมันจะไปเพอ้อได้ยังไงใช่ไหมนี่แล้วมีเงินแข็งค่าขึ้นมาเงินมันก็ไม่เพอ้อส่วยกัน ช่วยกันพัฒนาสร้างสาประเทศสิอย่าไปทำลายสิคนหนึ่งทำลายคนหนึ่งพัฒนามันไปกันไม่ได้นะมันมันต้องร่วมมือการร่วมใจกันไอที่มาพูดนี่ตัวเองก็ไม่ดีดีนะแต่ในความเป็นจริงอ่ะข่าวมันออกมาเยอะก็เลยออกมาพูดภาพพจน์มันเสียเลื่อนไปดูซ่องไหนก็เออนักท่องเที่ยวไทยไม่มาเที่ยว ฝั่งลาวแล้วเพราะว่าคนลาวไถเงินนะเห็นไหมมันน่าอายไหมล่ะน่าอายมากเลยตรงนี้เนะี่ยบอกตรงๆในนามผมเป็นคนลาวเหมือนกันนี่น่าอายมากนะฝากไว้ให้คิดนะพี่น้องเนอะเปลี่ยนซะเปลี่ยนนิสัยอย่าไปเฮ็ดใชเพิ่นเพิ่นมาเที่ยวเพิ่นก็อยากเที่ยว้วยความสบายใจเนาะ ก็คือพี่น้องฟังเฮ้ามาเที่ยวฟังเล่าเลยมาหามงหาหมอก็บพ่เคยมีข่าวว่าพี่น้องฟังไทยหลุดหลุดหินเอาเงินเนาะนะ,นะเห็นบ่เจ้าหน้าที่เพิ่นนะเจ้าหน้าที่เพิ่นดีสิตายมีความนอบน้อมเนาะเออไปทั้งไหนครับไปไหนคะเห็นไหมพี่น้องฟังฟังเพิ่นนะเพิ่นมีน้ำใจเพื่อนใจดีเพิ่นมีความหูความสามารถเนาะ บ่แม่สิบีไทยเงินกดขีคมเหงเพิ่นยกได้เท่าใดกบ,บีบเอาให้ได้ถ้าบ่ได้ก็บ,บ่ให้กับประเทศนะความหมายของมันคือแบบนี้แหละเศร้านิสัยคนเฮ้ามันดัดได้ในน้ำค่อยก็เป็นคนเลาาคือกันค่อยกะอายหนาอายตาคือกันได้ดูไปข่าวอะไรก็เห็นเนาะเออคนไทยไปมาเที่ยวลาวเป็นเพราะอะไรเห็นไหมละ่ะ เราก็เสียหน้าเสียตาแล้วก็เออเราก็มีเพื่อนคนไทยเนาะมีเพื่อนคนไทยมีญาติคนไทยมาเขาก็มาถามว่าเออบาวกิตา้าประเทศเจ้าคือเป็นจังซี่เนี่ยค่อยสิตอบจังหดคอยกระอายคือกันคนส่วนน้อยไปเหตุให้เสื่อมเสียประเทศตัวเองมันเป็นแนวนี้ขอชีบอกโอ้ยยุดซะการกระทำาบบนี้ฮะ ต่อไปลูกหลานเจ้าซิยู่จังไดสมมติลูกหลานเจ้ามาเทียวไทยแล้วเจ้านาทีเขาเฮ็ดไปนหนีกับเจ้าบ้านเมืองเขาเฮ็ดไปน,นีกับเจ้าเจ้าสิคิดจังไดสิสร้างเขาละสร้างเขาเฮ็ดยังละ่ะพอเจ้าเฮ็ดก่อนนะเจ้าทำเขาก่อนนะแม่นมาแล้วสิไปสอนให้ลูกหลานสร้างกันนะสองฝั่งไทยล่าอย่าไปสอนจังสัน้นพื้นฐานความเป็นคู่มีอยู่บะ สอนในทางที่ดีสิสอนในทางที่ผิดมันก็ผิดนะสอนให้เด็กมันจําเร็วเด็กเนะี่ยอย่าสอนสร้างความแตกแยกสิสอนไปทางที่ดีพัฒนาประเทศตัวเองสอนพัฒนาการปลูกผังผลิตสินค้าตัวเองขึ้นมาสอนปลูกผังเลี้ยงสัตว์เออนี่สิครูที่ดีตอนอเคยเฮี้ยนเฮี้ยนในจุดเก่าๆเดิมๆ สอนแต่แนวดำเดิมสอนแต่ประวัติศาสตร์เดิมๆไม่มีอาการเปลี่ยนแปลงนี่มันสมัยใหม่แล้วสอนแต่แนวใหม่เนี่ยโลกสมัยใหม่มันหาเงินแบบใหม่แล้วมันหาเงินแบบออนไลน์ท่านสมัยแล้วเดี๋ยวนี้นะเจ้ายังสอนดักดานอยู่คือเก่าอยู่เฮ็ดไปนี่ประเทศมันบมดเจริญจากเถื่อนเนี่ยคือเก่าไปแบบใดก็คือเก่ากลับไปบแบบใดก็คือเก่า,กา,กะกานะฝากไว้คิดนะ ฝากขอบคุณหลายๆเด้อที่คอมเมนต์มาให้คำติส้มเบากีตาร์เด้อเบากีตาร์กะอยากว่าเียๆละครับพี่น้องฝากพี่น้องฟังไทยกับไปเที่ยวส,วสปปอล้าเด้อจะเฝ้าทีมทั้งสาป,ปอล้าเด้อพี่น้องพี่น้องข้างส,สปปอเลาายัางตอนฮับเสมอเด้อครับสวัสดีครับผม